อะไรยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย นางฟ้าทำให้มันเร็วๆหน่อยสิ
ฟ้าใส ทำไมมานอนอยู่ตรงนี้ลูก แม่เป็นไรทำไมร้องไห้ด้วยเนี่ย มานี่มา
ตรงนั้นไม่สะอาดนะกวาดยังไงอ่ะไปอย่างนี้เลยนะก็ถูด้วยเข้าใจไหม ฟ้า ถูเสร็จแล้วอ่ะไปซักผ้าเข้าใจไหม ทำไมแกทำเสื้อผ้าฉันแกรู้ไหมมันแพงอ่ะทำไมแกทำอย่างนี้แกไม่ต้องนอนในบ้านนะไม่ต้องกินข้าวเข้าใจไหมเก็บขึ้นเอาไปซักไหมเร็วๆ อะไรเนี่ยอะไร
ฉันนึกว่าเธอจะเป็นแม่ที่ดีถ้าเธอเป็นแบบนี้เก็บของจากบ้านฉันอยู่นี้เลย ไป
คิดว่ากูอยากอยู่นักเหรอบ้านหลังเนี้ยกูไม่อยู่ก็ได้เว้ยกูไปอยู่ที่อื่นก็ได้
ไป
ใครอยากอยู่ไปอยู่ที่อื่น
ออกไป
แม่แล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนกันอ่ะ
ไปก่อนลูกเดี๋ยวแม่พาหาที่อยู่ใหม่ อยากอยู่เหรอบ้านหลังเนี้ยใครจะอยากอยู่หลังก็เล็กๆ
ไปอยู่ในนั้น
ต้องมาใกล้ๆเลยนะ
ฮะ
ไม่เห็นหน้าที่ตอน
ของแม่หรือเปล่า
ได้เสร็จแล้ว
แม่ก็จะบอกว่าเดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้เดี๋ยวสั่งให้
ดูเช็คก่อนเช็คก่อน
ได้กลับห้องได้กลับกล้อง หันโคตรยากเลย
ไปจ้าเสร็จแล้ว
คือกล้องเบื้องหลัง
เอาแม่กระดาษบทมาด้วยพี่จะได้อ่านพี่อ่านคร่าวๆเองนะนั่นน่ะบทเรา
หนูก็จะเดี๋ยวหนูจะจำให้พี่ต้นพูด
งั้นกำกับให้พี่พูด
ทีนี้
เป็นทั้งคุณแม่ใจร้ายด้วยเป็นทั้งผู้กำกับ
อยู่กับ
น้องไปอยู่3 วันนะลูกอยู่กับแม่อย่าดื้อนะ
ฉันมา
โอเคได้ เราไปเล่นกับเด็กกัน ตามมามือกล้องตามมา
ขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะ
3 2 1เริ่ม
สวยมากเลย
เดินไปเล่นฝั่งนี้แต่ไปเล่นตรงนู้น
เอา
ไปเล่นตรงนั้นน่ะ หยุดก่อนทีนี้พี่ถ่ายด้านหน้า เดินมา3 2 1เริ่ม
ไม่
เดี๋ยวตอนนี้พี่ไปดูมุมนี้ จะก่อนไปเล่นใหม่วิ่งมา วิ่งมาใหม่ วิ่งมาจากที่เดิมน้องมานั่งที่เดิม
เนาะ
พี่ทองไปที่นู่นแล้วก็วิ่งมาเล่นกับเพื่อนเหมือนเดิม เริ่มมาเลยวิ่งมา
เราไปเล่นกันเถอะ
ได้ลุกไปเล่นเลย โอเคพ่อ
นอนอยู่หน้าบ้านไง
เฮ้ย เดี๋ยวเขาถอดให้
อะไรยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย ทำให้มันเร็วๆหน่อยสิ นั่นตรงนั้นสกปรกกวาดด้วยน่ะ
โอเค
ตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่เห็นที่ไหน
<laughs> แล้วเหมือนโหดร้ายจริงๆเลย
กวาดกวาดกวาดอีกน้องกวาดหันมาหน้ามาหาแม่
แม่คะหนูอยากไปซื้อขนม
ด่าเหมือนเดิม
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยตรงนั้นไม่สะอาดอะกวาดยังไงอะไปอย่างนี้เลยนะ ไปกวาดอย่างนี้เลย
มายืนที่เดิมแล้วก็ขอบคุณค่ะ
ตอนไหน
ใส่ให้หน่อย
เอาตอนขอบคุณค่ะใช่ไหม
ตอนขอบใช่ใช่ตอนขอบคุณ
เอาตอนขอบคุณค่ะเอา
เอด้าออก
หันหน้าไปนู่น เอียงมา
มันสูงมาก
อ่ะ
ขอบคุณค่ะแม่